โอเคเอ่อเพนกวินครับจากกระแสที่พรรคก้าวไกลนะครับได้ได้ยื่นในส่วนของการแก้รัฐธรรมนูญอ่าสองเจ็ดสองเนี่ยนะครับแล้วเอ่อตอนแรกที่ว่ามีเสียงเกินร้อยแล้วไปไปมาๆเนี่ยเหลือเก้าสิบเก้าเสียงในตอนยื่นแล้ววันต่อมาเนี่ยกลับเอ่อมีแนวโน้มว่าเอ่อมีการถอนรายชื่อออกเนี่ย อาจจะญัตตินี้อาจจะตกไปเราเราคิดเห็นยังไง
ก็ผมว่าก็เป็นเครื่องสะท้อนความวุ่นวายของสภาสภาในตอนนี้ว่าไม่สามารถจะเป็นที่พึ่งของ ประชาชนได้มากนักในตอนนี้ก็ต้องใช้เสียงมหาชนคือเสียงจากข้างถนนในการยืนยันกับผู้มีอำนาจทั้งในทำเนียบและในสภาว่าประชาชนต้องการอะไรครับผม
ครับแล้วอย่างเงี้ยครับเอ่อมันมีกระแสข่าวว่าอ่าสสที่ถอนออกไปเนี่ยอ่าเป็นสสด้านพรรคประชาธิปัตย์แล้วมีกระแสว่าอ่าอาจจะถูกกดดันจากท่านชวนหลีกภัยเนี่ยเราเราคิดเห็นยังไง
ก็เหมือนที่ผมโพสต์ไว้อะครับผมเจองูกับเจอประชาธิปัตย์ให้ตีประชาธิปัตย์ก่อนนะฮะ
<laughs> นะครับแล้วแล้วอย่างนี้นะครับในส่วนของอ่าเพื่อไทยนะครับที่อ่าเมื่อก่อนเนี่ยอ่าจะจะไม่ได้ได้ยื่นแก้ในส่วนของสองเจ็ดสองแต่ว่ามีการกลับลำมาว่าอ่าจะมีการยื่นแก้เนี่ยเราเราคิดเห็นตรงนี้ยังไง
ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและน่ายินดีฮะทีนี้เราก็ต้อง ต้องเอาให้ชัดเจนว่าประชาชนต้องการการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับนะฮะอันนั้นคือปลายทางที่เราต้องสู้ ซึ่งการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเนี่ยหมายถึงว่าต้องแก้ได้ทุกหมวดทุกมาตรา รวมถึงหมวดสองหมวดหนึ่งหมวดสอง ว่าด้วยเรื่องของสถาบันกษัตริย์ก็ต้องมีการ มาพิจารณาใหม่ซึ่งผมต้องชี้แจงตรงนี้นะครับว่าการแก้หมวดสองนี่มันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายเพราะว่าทุกครั้งที่มีถ้าถ้าเกิดได้ลองไปศึกษาอ่านนะฮะดูรัฐธรรมนูญยี่สิบกว่าฉบับที่เรามีนะฮะ เอ่อ ทุกครั้งเนี่ยฮะ รัฐธรรมนูญเนี่ยเวลาเรามีรัฐธรรมนูญใหม่หมวดสองก็มีการแก้ไขตลอดนะฮะไม่ได้ไม่ได้เป็นเหมือนเดิมมาตั้งแต่สมัยสองสี่เจ็ดห้านะฮะก็มีการแก้ไขเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นการแก้ไขในถ้าครั้งนี้เราจะแก้ไขในในหมวดสองด้วยเนี่ยก็ผมคิดว่าไม่ใช่ปัญหา ถ้าเอาขนาดเอาห้าสิบกับหกสิบเทียบกันเนี่ย ก็ก็ยังเห็นได้ชัดว่าหมวดสองก็มีการแก้ไปหลายมาตราเหมือนกันดังนั้นผมคิดว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องฮะ
ครับแล้วเรามองยังไงว่าอ่าหลังจากที่ตำรวจได้มีการยื่นขอเอ่อยื่นปล่อยตัวดีกว่าปล่อยตัวระหว่างทนายอานนท์กับไมค์เนี่ยครับเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากที่ถูกคุมขังไปอะครับเราคิดว่ามันเป็นเกมการเมืองไหมหรือเป็นกลยุทธ์ของรัฐบาลไหม
อ๋อชัดเจนว่าเป็นเกมการเมืองฮะคือพี่ลองคิดดูนะ ตำรวจยื่นถอนประกันยื่นยื่นถอนประกัน ในก่อนช่วงวันหยุดวันหยุดยาวแล้วระหว่างวันหยุดยาวนี้จู่ๆก็บอกจู่ๆก็มีการรีบปล่อยบอกว่า รีบปล่อยบอกว่าเอ๊ะ สอบสวนเสร็จแล้ว สอบสวนเสร็จแล้วไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องมีการฝากขังไว้ซึ่งจริงๆซึ่งจริงๆแล้วสอบถามกับพี่ทั้งสองคนก็ไม่เห็นมีการสอบสวนอะไรและเป็นวันหยุดราชการด้วยคุณจะสอบสวนอะไร และการและการปล่อยนี่ก็เป็นไปอย่างเร่งรีบอย่างที่พี่สื่อมวลชนก็น่าจะทราบนะฮะ ก็ผมคิดว่าอันนี้มันชัดเจนว่าเป็นการจับการปล่อยขังแล้วปล่อยขังแล้วออกเนี่ยอันนี้เป็นอันนี้เป็นแทคนิคทางการเมืองแน่ๆคดีแบบนี้เขาเรียกคดีนโยบายนโยบายก็คือนายว่าไงก็จับตามนั้นแหละไม่ได้เป็นคดีตามมาตรฐานทั่วไป